เรามาดูที่ข้อ ห้า กันต่อนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็น polynomial ยาวๆนะครับ polynomial ก็คือพหุนามนั่นเองนะ ภาษาไทย Which of following is equivalent to the expression above? นะไหนที่แบบมีค่าเทียบเท่ากับข้างบนอ่ะเทียบเท่ากับข้างบนนะอ่าทีนี้เราก็คงต้องจัดรูปหา like term ก็คือเทอมที่เหมือนกันแล้วก็มาบวกลบกันให้มันเหลือสั้นที่สุดอ่ะว่างั้นนะนี่ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราเอาตัวลบตรงนี้คูณกระจายเข้าไปก่อนนะ ส่วนตัวหน้าลอกมาปกตินะสาม y กำลังสองบวกห้า x y กำลังสองลบลบกลายเป็นบวกนะ บวก x กำลังสอง y ลบสาม x y กำลังสองบวกสาม y กำลังสองนี่ตัวนี้กับตัวนี้นะฮะ รวมกันได้สอง x กำลังสอง y นะตัวนี้กับตัวนี้ตัดกันหมดนะ ลบตัวบวกตัวหาย ส่วนเทอมนี้นะฮะ นี่รวมกันได้อยู่ ก็เหลือบวกสอง x y กำลังสอง เรามาไล่ดูนะ ข้อไหนหน้าตาเหมือนที่สุด ก็พบว่าจะเป็นข้อ C นะ ข้อ C เหมือนสุด อ่า ทีนี้มาดูข้อ หก นะฮะ ข้อ หก ข้อ หก นะฮะ h เท่ากับ สาม เอ บวก ยี่สิบแปดจุดหก เอ่อ pediatrician uses the model above to estimate the height h of a boy in inches in terms of the boy's age A in years between age of two and five. Based on the model, what is the estimated increase in inches of boy height each year? นะฮะ ก็คือประมาณว่านักวิจัยคนหนึ่งเนี่ยนะฮะ ก็มาประมาณประเมินความสูงนะของเด็กผู้ชายในหน่วยนิ้วนะฮะ โดยที่สัมพันธ์กับอายุนะ in term of the boy's age นะ ก็คือสัมพันธ์กับอายุของเด็กผู้ชายนั้นนะ ก็คือค่า A อายุนะ ในหน่วยปี ในช่วง สองถึงห้า ปี ทีนี้คำถามคือ based on model ก็คืออ่าเขาเรียกอะไร ตามสมการที่ที่เขียนมาเนี่ยนะฮะ What is the estimate increase in inches of a boy height each year? ถามว่าเด็กผู้ชายนะในแต่ละปีจะสูงขึ้น ประมาณกี่นิ้วนะกี่นิ้ว h นี่หน่วยเป็นนิ้วอยู่แล้วเนาะอืม อ่าทีนี้เราก็ลองแทนนะฮะระหว่าง ห้า ปีกับ สอง ปีเข้าไปนะก็แปลว่าแทน a เท่าเท่ากับ ห้า ลองดูก่อนนะ h หนึ่ง เท่ากับ สามคูณห้า บวก ยี่สิบแปดจุดหก นี่ติดไว้ก่อนนะ h สอง เท่ากับ สามคูณกับ สอง บวก ยี่สิบแปดจุดหก ลองเอา สอง ปีนี้มาลบกันดูนะฮะ ยี่สิบแปดจุดหก กับ ยี่สิบแปดจุดหก ลบกันจะหาย ตรงนี้จะเหลือ สามคูณสาม นะ h h หนึ่ง ลบ h สอง เนี่ยจะเหลือ สามคูณสาม ถูกไหมทันไหม สาม ห้า สิบห้า สาม สอง หก นะ สิบห้าลบหกเหลือ เก้า สามคูณสามเป็น เก้าไหม เก้า นะ เท่ากับ เก้า ปี แต่นี้มันกี่ปีนะ จากห้าเอ่อสองปีถึงห้าปีมันก็คือ สาม ปีถูกไหม เขาถามว่าต่อปีนะ การเพิ่มขึ้นต่อปีนะครับ นี่ each year ก็แปลว่าเราเอาสามไปหารอีกทีนะ นี่ขึ้นมา เก้า นิ้วเนี่ย สาม ปีหารด้วย สาม ปีก็คือขึ้นมาทั้งหมด สาม นิ้วนะ สาม นิ้ว ก็ตอบข้อ A นะข้อต่อมานะเขาบอกว่า the formula above gives a monthly payment M needed to pay off a loan of P dollars at R percent annual interest over n months. Which of the following gives P in terms of M, R and N? อันไหนนะฮะจะเป็นแทนค่า P ในเทอมของ M R and N นะสมการดูยุ่งยากแต่คำถามมันง่ายนะก็คือพูดง่ายๆเขียน P เท่ากับอะไรสักอย่างหนึ่งนะนี่ P อยู่นี่เห็นไหมมันคูณอยู่ แปลว่าเราต้องย้ายทั้งยวงไปด้านซ้ายมือให้หมดนะครับ ตัวนี้สังเกตดูนะ ตัวนี้หารอยู่ย้ายขึ้นมาคูณ ตัวบนนี้คูณอยู่ย้ายลงมาหาร ก็แปลว่าถ้าเราไปเขียน P ในเทอมของ M นะฮะเราก็จะเห็นกลุ่มเนี้ยที่วงเล็บเนี้ยอยู่ข้างบน ลองดูดิอันไหนกลุ่มนี้อยู่ข้างบนอันไหนบ้าง เดี๋ยวหน้าตามันจำยากนิดหนึ่งหนึ่งบวก อาจจะต้องย่อนิดหนึ่งนะ เพื่อให้เห็นภาพนิดหนึ่งโอเค เห็นหมดแล้วอ่ะลองดูซิว่าตัวไหนกลุ่มไหนที่อยู่ข้างบนบ้างกลุ่มนี้เอ่ อ นี่ไงเจอแล้วเนี่ยข้อข้อ B เลยเนี่ยมีข้อเดียวด้วยซ้ำ ส่วนไอตัวที่อยู่บนเก่ามาอยู่ด้านล่าง อันนี้บนเก่ามาอยู่ด้านล่างนี่เห็นไหม เรียบร้อยแล้วก็คูณกับ m ก็ตอบข้อ B เลยนะข้ออื่นไม่มีแล้ว